กลับโจมตีกันเองเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกำลังเล่นเกมอะไรกัน คุณจิรายุกล่าวด้วยนะคะว่าการโจมตีกันของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปถึงชัยหมูหรือไม่ เพราะว่าหลายเรื่องที่มีการออกมาโจมตีนั้นเป็นเรื่องเก่าเออนี่ก็มองอีกมุมหนึ่งเลยนะคะมองว่าพื้นฐานเนี่ยของเรื่องเนี้ยมันมาจากข่าวที่ว่าชายหมูอ่ะจะไปตั้งพรรคใหม่ ก็เลยออกมาโจมตีกันมันเป็นการแสดงละครเพื่อที่จะส่งสัญญาณว่าเอ๊ะจะทำอะไรเนี่ยคิดดูให้ดีๆนะทำนองนั้นนะคะจากทางคุณจิรายุค่ะ
ดิฉันอยากจะเสนอให้พรรคประชาธิปัตย์ไป
ยังไงคะ
ไปที่นิวยอร์กสหรัฐ
ทำไมคะ
สวนสัตว์เขาจัดงานเทศกาลแห่งความรัก ให้ตั้งชื่อแมลงสาบ
อ๋อ
เออ
เหมาะเหมาะ
จริง
กับพรรคนี้
มันชื่อแมลงสาบ
ตั้งชื่อแมลงสาบมาดากัสการ์
อ่า
ที่ตอนนี้แพร่พันธุ์เยอะมากเป็นหมื่นเลย
มีมีคนเสนอชื่ออะไรบ้างไหมคะ
แล้วยังไม่มีชื่อยังยังนี่เขากำลังเปิดอยู่
เขาเตรียมรับวาเลนไทน์
โอ
ใช่แล้ววาเลน้ไทน์
โอ้ข่าวนี้ต้องรายงานต่อเนื่องนะ
นี่ จะได้เป็นการส่งเสริมความรักซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วจะไปตั้งชื่อแมลงสาบมาดากัสการ์ว่าอะไรคะ
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
<laughs> ไม่ได้นัดกันนะเนี่ย
มาดูกันต่อค่ะต่อจากคุณจิรายุนะคะนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพค่ะกรณีที่มีการพูดถึงการใช้จ่ายงบประมาณของกทมเนี่ยเจ้าตัวก็เลยบอกว่าอยากจะขอให้ปปชและสตงเข้ามาตรวจสอบหน่อยนะคะนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพค่ะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที เนี่ยนะคะได้พูดถึงกรณีที่เป็นข้อพิพาท ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมโดยบอกว่าการออกมาโจมตีระหว่างสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ กับทีมผู้บริหารกทมเป็นการโจมตีเพราะหวั่นใจว่าผู้ว่ากทมจะแข็งเมืองไม่ขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนี้ต้องมองว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ต้องออกอาการขณะนี้หรือว่ามีนัยยะทางการเมืองอะไรหรือไม่ซึ่งการออกมาโจมตีครั้งนี้มีจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าการเปิดโปงการทุจริตของกทมมีข้อเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนจึงอยากเรียกร้องนะคะให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงและปปชเร่งตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริง ท่าทีการออกมาสาวกันเนี่ยนะคะ เพราะวันว่ากทมจะแข็งเมืองไม่ขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์
ทีนี้มาดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันบ้างนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เกาะสมุยนะคะที่อย่างได้ทราบกันก็คือมีการไปเปิดงานของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะก็มีบรรดาเหล่าแกนนำกปปสนะคะแล้วก็อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นั้นร่วมกันนะคะไปงานกันอย่างชื่นมื่นเลยโดยเฉพาะสองคู่ชูชื่นนะคะสำหรับนายสุเทพ เทือกสุบรรณแล้วก็หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่บริเวณท่าเรือหน้าทอนอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมวิ่งและปั่นในงานสมุยเฟสติวัลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ได้นำรายได้สมทบทุนนะคะสร้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิกุล โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมนะคะแต่ว่าเดินทางไปร่วมงานด้วย ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวก็มีแกนนำกปปสมาร่วมงานหลายคนนะคะอาทินายสุเทพเทือกสุบรรณเลขากปปสนะคะนายกรจาติกวณิชนายถาวรเสนเนียมนางสาวจิตภัทรกฤษดากร โดยผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานนะคะว่าก่อนการปล่อยขบวนจักรยานนั้นก็หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นี่แหละค่ะได้ร่วมกันถ่ายภาพกับนายสุเทพพร้อมกับชูสองนิ้วโดยทั้งสองคนต่างยิ้มแย้มแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด เท่านี้ค่ะไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนให้เห็นบรรยากาศเฉยๆ
ดิฉันน่ะ
ดิฉัน
อืม
ขำบ้านเมือง
ถามอะไรคะ
ใช้คำว่า ชายหมูเทือกระรีระริก
ข่าวสดใช้คำว่าชื่นมื่น
อืม
เออ
ชื่นมื่นนะแต่จากกำหนดเดิมไม่มีรายชื่อ ไม่มีรายชื่อชายหมูไปเข้าร่วม
อืม
เหรอ
ดิฉันดูแล้วเมื่อกี้เพภาพอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ทำไมเรางงกัน
อ่า
ว่าคุณสุเทพชูสองนิ้วหรืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ทำไมแกบิดแขนนี้
แขนคด
อ๋อเออ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้วถ้างั้น
ดิฉันก็งงอยู่ว่าทำไมคุณสุเทพไม่หันหันเหมือนชายหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากเห็นอูยากเห็น
เนี่ยเอาเหงื่อตกเหงื่อตกเอาเกาเกาอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมดิฉันก็อ้าวทำไมคุณสุเทพไม่หันหน้าเหมือน
เหงื่อตก เออ
ชายหมูแต่แกเห็นหันข้าง
เหรอ อืมค่ะ
เออ
สรุปแล้วไม่ได้ผิดที่มุมกล้อง
ค่ะ
คุณสุเทพเขาหันมา
อยู่ที่แขนแก
แต่ข่าวสดรู้มุมนะข่าวสดถ่ายมุมข้าง
ตรงข้างๆ เออ
ก็เลยเห็นสองนิ้ว
เออ
แกหาที่เป็น center ไม่ทันแกก็เลยได้มุมนั้น
เออนะแปลกเลยนะคะ
อืม
มักหมูเทือกอืม ดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรทีนี้มาสถานการณ์ปัจจุบันกันบ้างนะคะโรคภัยไข้เจ็บอากาศก็ ก็เปลี่ยนนะคะคือบางคนไม่อยู่แล้วแต่ก่อนนี้ฝนตกแล้วทีนี้กลับมาอากาศหนาว
อืม
หนาวเลย
บางคนเรียกอากาศวิปริตอืมมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามโลกที่มันเปลี่ยนไปทีนี้โรคภัยไข้เจ็บคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีๆนะคะอย่างที่ได้ทราบกันว่ามีการตรวจพบนะคะจากนักท่องเที่ยวนั่นเองที่ติดเชื้อโรคเมอร์สเข้ามารายที่สองในประเทศไทยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะล่าสุดศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ก็ได้แถลงข่าวเนี่ยแหละค่ะเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยตรวจพบผู้ป่วยโรคเมอร์สเป็นรายที่สองซึ่งเป็นชาวโอมานนะคะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเดินทางเข้ามาในไทยเนี่ยด้วยสายการบินโอมาน เมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ซึ่งทางทีมแพทย์เนี่ยได้ส่งตัวผู้ป่วยค่ะไปที่สถาบันบำราศนราดูรและนำตัวไปที่ห้องแยกโรคเพื่อเฝ้าดูอาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้คาดว่ามีผู้โดยสารร่วมเที่ยวบินที่มีความเสี่ยงต้องเฝ้าระวังอีกจำนวนสามสิบเจ็ดคนนะคะ เป็นคนไทย สิบสาม คน สำหรับเชื้อไวรัสเมอร์สโควีหรือว่าโรคระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันในประเทศแถบตะวันออกกลาง นับว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงค่ะ โดยเมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยพบจำนวนผู้ติดเชื้อเมอร์สทั่วโลกร่วม แปดร้อย รายนะคะ ฆ่าชีวิตผู้ป่วยชาวเกาหลีใต้ไปกว่า ห้า ราย อีกทั้งยังเคยตรวจพบผู้ป่วยชาวตะวันออกกลางในไทยเป็นรายแรกในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาด้วยค่ะ อืม ช่วงนี้ใครไม่สบายก็พยายามถึงมือคุณหมอนะคะโรคแปลกๆก็มาเยอะ
ค่ะ ค่ะ เห็นเมื่อคืนนี้คุณเอชยามิตรชัยใช่ไหมคะใช่ถูกหาม
อืม ป่วยเหมือนกัน
มีอาการไข้
ส่งโรงพยาบาลไม่รู้ว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า
อืม ใช่อาการเบื้องต้นแพทย์ก็บอกว่าเป็นเป็นไข้หวัดใหญ่แต่ว่าใน
อืมคุณหมอก็ไว้ดูก่อน
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยก็เจาะเลือดตรวจหาเชื้อไข้เลือดออกเพื่อความไม่ประมาทแล้ว
อืมนะคะมีกรณีศึกษาจากคุณปอทฤษฎีอยู่ก็ระวังกันด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูนายกประกาศบอกเห็นมีการตรวจพบคนที่ติดเมอร์สคนที่สองในประเทศไทยเนี่ยนะคะที่เข้ามาในประเทศนายกนายกบอกอย่าตื่นตระหนกว่ายังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกัน
อืม